มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำน้ำหมักขี้วัวนะคะ น้ำหมักขี้วัวเนี่ยถือเป็นปุ๋ยน้ำสูตรที่สามารถใช้แบบเร่งด่วนก็คือหมัก 1 วันแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ และส่วนผสมนะคะมีอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้น คือ 1 ตัวหลักของเราเลยคือขี้วัวนะคะ ขี้วัวตัวนี้จะเป็นขี้วัวที่ไม่ได้ผ่านการหมักเลยก็คือขี้วัวแห้งอะเนาะแล้วก็2นะคะจะมีน้ำเปล่านะคะ3ฮอร์โมนไข่ค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะเราจะเอามาหมักไว้ในถังขนาด 20 ลิตรนะคะ เราเนี่ยจะเตรียมขี้วัวนะคะ ใส่กระถาง 12 นิ้วเนาะแล้วก็วางซ้อนข้างใน และเราจะเทฮอร์โมนไข่นะคะ เทราดลงไปบนขี้วัวเนาะแล้วก็รดน้ำเติมน้ำเนี่ยให้เต็มถัง 20 ลิตรของเรานะคะ
จากนั้นก็จะปิดฝาถังนะคะ และทิ้งไว้ 1 วัน หลังจากครบเวลานะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ โดยการใช้เนี่ยจะใช้ 3-5 ช้อนโต๊ะต่อ 1 บัวรดน้ำ